อ้าวยังต้องเลี้ยงเปิมปลามันจะมึงกันนะ เอาของพ่อมึงเลยเหรอ
ของมาเก็บมันสวยอะก็ต้องแยก
มันสวยมันต้องแยกของนี่ คุยยังไง
ส่งหน้า
มันไม่ได้กินข้าวนี่กินน้อย
อุ้ยทรงอะไรเนี่ย สามเหลี่ยมมุมป้า
ลืมเอา อะไรเหรอ
ทำไมอะ ทำไมอะ นี่เหมือนเป็นผู้ชำนาญ
ลอกต่อยิงนะตรงนี้นี่ ตรงห้างเนี้ย
เรียงจังใดเนี่ย วายของใครเขาเรียงกันเนี่ย เรียงยังไงพี่แห้ง มันจะฟันอย่างนี้นะ
ได้อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
ทำไมคะ
ผิด
ยังไง
แพ้หมดเลยต้องทิ่มลงต้องทิ่ม
อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ้าวข้างบนต้องทิ่มลงเหรอคะ ข้างล่างข้างล่างพุ่งขึ้น
ไม่งั้นมันระเบิด มันจะหงายท้องมันจะแก้ผ้าเองเลย อย่างนี้ไม่ได้
ฮะ
อย่างนี้ไม่ถูกต้องอย่างนี้
เอา
หงายท้องไม่ได้เอ๊ะยังไงวะเนี่ย
จังไดวะ แล้ว
อย่างนี้นี่นะ
อ่ะ
ถ้าถ้านึ่งปุ๊บมันบานขยายตัวมันก็แบถ้าอย่างนี้ยิ่งอ่ายิ่งกว่าอีก
แบะออก อ๋อ เอาอีฝั่งที่เหน็บอะลงใช่ไหม
ใช่
อีฝั่งเหน็บลงนะจ๊ะเด็กๆเธอไม่รู้
ใช่ เราก็ไม่ได้ดูต่อ เราก็ เลื่อนลงไว้ที่ไม่ได้
อ๋อ
อะไรอยู่ข้างล่าง
เทิร์นกันเลยเหรอ
อะไรไม่รู้ เอาฝาปิดเธอเอาฝาปิด ไอ้ชิบไอ้
เออที่บ้านยายอะไรวะ
เจนั่น
โอ้ยเขามีที่นางบอกกินไม่ใช่เลยมะขามฟักน้อยน่ะหวานเอาที่อย่างเดียว แกงส้มก้อนนี่มันแดงหาอะไรวะนึกว่า
แดงมันต้องไป
ช่วยช่วยดึงหน่อย
เดี๋ยวใส่ได้น้อย
เปรี้ยวไม่ใช่ แล้วมันเป็นเปรี้ยวไม่รู้